เรียกได้ว่าเป็นการปรับโฉมใหม่รอบคันอีกครั้งที่รวดเร็วมากๆสำหรับ Yamaha MT-09 ซึ่งมันคงจะทำให้หลายๆคนรู้สึกเอ๊ะไปตามๆกัน เพราะในเจนล่าสุดก็เพิ่งปรับเปลี่ยนไปไม่นานนัก แต่แม้ว่าจะเนื่องด้วยเหตุผลใด เราก็ไม่อาจทราบได้ แต่ในโฉมนี้บอกเลยครับว่าอัปเกรดมาขั้นสุดจริงๆ โดยในด้านรูปลักษณ์ยังคงเส้นสายความดุดันเฉียบคมเอาไว้ตลอดรอบคัน แต่ที่เห็นได้ชัดคือ mt09 ในโฉมนี้ถูกปรับให้มีมิติสปอร์ตมากขึ้น จะไม่ได้มีท่านั่งตัวเกือบตรงเหมือนในโฉมก่อนหน้า สังเกตได้จากถังน้ำมันที่ถูกปรับตำแหน่งให้ลดลงมาถึง 30 มิลลิเมตร เบาะนั่งสไตล์รถสปอร์ต เปลี่ยนเบาะคนซ้อนเป็นแบบ 2 ตอนที่ยกสูงขึ้นมาเล็กน้อย พักเท้าเยื้องมาด้านหลังมากขึ้น แฮนเดิลบาร์ก็ปรับลงมาเล็กน้อย ทำให้มิติโดยรวมดูจะคล้ายๆรถสปอร์ตที่ถูกถอดแฟริ่งมากขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ดี องค์ประกอบที่ทำให้มันมีท่านั่งแบบสปอร์ตมากขึ้นนั้นปรับระดับได้ หมายความว่าท่านั่ง องศาแฮนด์ และตำแหน่งพักเท้าสามารถปรับระดับให้ตรงตามใจ รวมไปถึงเบาะนั่งสไตล์สปอร์ต 2 ตอนแบบนี้ แต่กลับมีลักษณะที่แคบลงเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ผ่อนคลายสรีระ กับองศาเลี้ยวแฮนด์กว้างขึ้นอีก 4 องศา ก็จะทำให้ขับขี่ใช้งานในช่องจราจรได้อย่างคล่องแคล่วกว่าเดิมด้วย MT-09 มาพร้อมด้วยหน้าจอ TFT ที่ถูกติดตั้งมาเป็นพื้นฐาน พร้อมรองรับการสั่งการคำสั่งต่างๆ ผ่านระบบจอยสติ๊กที่ประกับแฮนด์ด้านซ้าย หน้าจอใหม่นี้รองรับการใช้งานเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวก ทั้งการรับสายโทรศัพท์ ควบคุมเพลง ผ่านแอปพลิเคชัน Y-Connect รวมถึงการใช้งานแอปพลิเคชัน Garmin Street Cross เพื่อนำทางแบบ Turn by Turn อย่างที่เราเคยเห็นกันในสกูตเตอร์ 300 cc ของทางค่าย ก็มีติดมาให้พร้อมสรรพ นอกจากโหมดการขับขี่ 3 โหมด Sport Street Rain ที่เซตตั้งค่าพละกำลัง Traction Control และอื่นๆเอาไว้แล้ว ยังเลือกกดเข้าไปตั้งค่าแต่ละรายการได้อีกด้วย หรือจะเลือกตั้งค่าแบบที่ตัวเองพอใจ แยกเอาไว้ได้ถึง 2 User Mode มาพร้อมระบบใหม่ Back Slip Regulator ช่วยลดอาการล้อหลังล็อกจากการเปลี่ยนเกียร์ลงกระทันหัน โดยการลดแรงบิดจากเครื่องยนต์ที่จะส่งไปยังล้อหลัง เป็นการป้องกันเพิ่มอีกชั้นจาก slipper clutch ที่บางครั้งอาจจะทำงานได้ไม่ครอบคลุมทุกครั้ง ในส่วนช่วงล่าง ดูเผินๆ อาจจะเหมือนหยิบโช้คอัพชุดเดิมมาใส่เฉยๆ แต่ MT-09 ใหม่นี้ถูกไล่ setup ใหม่หมด เนื่องจากท่านั่งและมิติการควบคุมที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ รวมถึงชุดยาง Bridgestone Battlax Hypersport S23 ที่ติดรถมาให้ ก็เป็นยางถนนกึ่งสปอร์ตเต็มตัว ทำให้มีการซับแรงเพื่อยึดเกาะถนนเปลี่ยนไปด้วย อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือ ระบบ Cruise Control ด้วยระบบ Cruise Control นี้ก็จะช่วย save แรงในการขับขี่ระยะทางไกลได้ดี แถมปกติก็มักจะเป็นออปชั่นเสริมที่ต้องซื้อเพิ่มแทบทุกค่าย ซึ่งจะเปิดทำงานได้เมื่อขับขี่ตั้งแต่เกียร์ 3 ขึ้นไป ที่ความเร็วมากกว่า 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับความเร็วขึ้นลงได้ด้วยการกดปุ่มบริเวณประกับแฮนด์เหมือนที่อยู่ในรถยนต์ เพียงแค่ไม่ได้เป็น Adaptive อย่างไรก็ดี เราต้องไม่ลืมว่า Yamaha MT-09 โฉมที่ผ่านมานั้น ใส่ของจัดเต็มมาให้มากพอสมควรอยู่แล้ว และโฉมใหม่นี้ก็ใส่เพิ่มมาให้อีก พร้อมปรับท่านั่งเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์อย่าง เครื่องยนต์ 3 สูบเรียง ขนาด 890 ซีซี ที่โคตรจะดีด เฟรม cast อลูมิเนียมน้ำหนักเบา เซ็นเซอร์ประมวลผล 6 จุด ระบบ Traction Control ปรับระดับได้ ระบบ Slide Control ระบบป้องกันล้อหน้ายกลอย ระบบ brake control 2 โหมด เอาเป็นว่าถ้าเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ ตอนนี้ MT-09 ไม่เป็นรองใครใน segment แน่นอน แถมยังเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องซื้อออปชั่นเสริมเหมือนรถจากฝั่งยุโรปส่วนใหญ่ด้วย สุดท้ายเรื่องราคา ที่อเมริกามีการเปิดตัวสูงกว่าโฉมก่อนหน้าอยู่เล็กน้อย ดังนั้นก็คาดการณ์ได้ว่าถ้าเปิดตัวในประเทศไทยก็คงจะมีราคาสูงขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ